สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์เอ็กคาเวเตอร์ครับสุรัตน์ขุดโคกรถขุดโคกน้องนาวันนี้ก็ อาบังมาถึงแล้วครับก็ลงทำการขุด คลองไส้ไก่ครับอาบังทำหน้าที่คลองไส้ไก่นะครับมาจากหลุมนี้ อ่า แล้วก็เจ้า จานปั๊บก็ขุดบ่อครับเป็นบ่อวงกลมครับผมบ่อวงกลมแล้วก็เป็นภาคแรกอ่าต่อไปเป็นภาคที่สองก็อ่าขุดดินก็เป็นภาคที่สอง นะฮะพื้นที่ของเรา จะเป็นคันดินครับยังไม่แต่งก็คือเอาดินขึ้นมาก่อนเนาะ จริงๆถ้าเรามาแต่เช้าไม่แน่วันนี้อันเดียวอาจจะจบด้วยซ้ำถ้าเราเข้าใจงานแล้วน่าจะจบด้วยซ้ำ พอดีเรายัง ไม่ค่อยเข้าใจเนื้องานฮะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ งานก็ยังไม่ คล่องตัว อาบังก็ยังงงๆกันอยู่ ก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง รูปแบบการขุด ผมว่าทุกคน ก็ต้องเรียนรู้กันนะฮะ ตรงรถอ่า เอส เอ็ม สองร้อย อ่า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ของเราตรงนั้นที่อาบังยืนอยู่จะเป็นอ่า หลุม เรียกว่าเป็นบ่อเล็กแล้วก็เจาะหลุมขุดลงครกให้ฮะ เนาะให้เป็นหลุมขุดลงครกเป็นบ่อแล้วก็ไล่ลงมาจะเจอสระใหญ่ตรงนี้เนาะ นี่ครับการทำงานของพี่น้องเรา ทีมงานของเรา ก็ถือว่าเรายังไม่เข้าใจเนื้องานอย่างแท้จริงนะครับผม ก็ยัง ต้องไถ่ถามกันเรื่อยไปเรื่อย ก็ เจ้ายูห้าห้าก็ยังไม่ทำงานครับผมก็เพิ่งมาถึงพอดีทีมงานย้ายรถก็เหนื่อยแล้ว ก็เลยให้พักก่อน ดูคนละมุมรักรัก บอกไปให้ว่าเหมือนบ้านนู้นนะ เดี๋ยวบางกันคือบาโซจารพัฒอ่ะ บอกบางให้เหมือนทำเหมือนบ้านจารพัฒอ่ะคุณเป็นบ่อเลยบอกเงี้ย บางเข้าใจเลย เออวงกลมวงกลมใหญ่ๆเลย ถ้าเป็นสระเลยอะบัก พวกคือไอ้แถวที่จารพัฒนะ บางก็ยังไม่เข้าใจครับผมก็ อ่ายังไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่เป็นภาคแรก ก็จะมี เรื่องของตอไม้ครับวันนี้ เดี๋ยวปั๊บก็เอาปีกลบผมไปปีกนึงแล้ว ก็ตรง ที่มอไซค์อยู่ตรงนั้นจะเป็นที่อ่า เป็นเขาเรียกว่าเป็น ที่อ่าที่อยู่อาศัยครับผมอ่าเป็นอ่าเอาดินไปลงในนั้นนะครับผม อ่ากว้างประมาณยี่สิบ คูณ เจ็ดจุดห้าครับ เป็นสถานที่เอาดินเพื่อที่จะเป็นโรงจอดรถเนาะ ในตามแบบนะครับผมเป็นโรงจอดรถ เป็นสถานที่ อ่าที่อยู่อาศัยครับผม เป็นอย่างนั้น ก็เลย ต้องโยนดินตรงนู้นก่อน ก็ไม่ว่ากันครับเราไม่ไกลใจงานกันตอนนู้นก็เป็น จานนี้จานเล จานนี้ก็เป็นพ่อครัวครับ พ่อครัววันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวเตาแก๊สยังใหม่ก็ยังไม่ได้แกะเลยครับผม เตาแก๊สยังใหม่เอี่ยมเลย จานนี้จะเป็นคนจัดการเรื่องหุงหาอาหาร ก็ ทีมงานเราก็มี มีแต่พี่มีแต่น้องกัน มาจากบ้านเดียวกันทั้งนั้นครับอยู่ด้วยกัน มีงานก็แบ่งปันกันทำครับ ก็อยากให้ พี่ๆน้องๆทุกคนมีงานทำเนาะ จะได้พามาร่วมงานทุกคน ถือว่างานก็บางทีก็หนัก หนักเกินค่าแรงอยู่ครับแต่ก็ เนาะทำไงได้ก็เหมือนกับว่าเรา อยากให้ช่วยกัน ช่วยกันก็ เหมือนว่า หากินด้วยกันนั่นแหละครับผมมีอะไรพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไป มันจะเป็นหลุม อ่า ปริมาณดินจะเยอะช่วงอ่าช่วงลง อ่าดินก็จะเยอะช่วงไอ้ตัวพักที่สองนะครับผม ไปพักแรกก็มี ลำบากด้วยการ โยนดินต้องช่วยกันโยน พอบางทำตัว อ่า ตัวเป็นบ่อเป็นหลุมที่เสร็จก็บางก็จะมาช่วยโยนดินเข้าไปตรงไอ้ที่ว่าวางเตาแก๊สตรงที่รถยูห้าห้าเราทำงานไอ้จอดอยู่นะครับผม ก็ช่วยกันโยนตรงนั้นนะครับ ก็จะทำเป็น ที่อยู่อาศัย ตามแบบแปลนของมัน อ่าก็ยังไม่เป็นรูปร่างดีครับผมก็ถือว่า ทำงานได้ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ อ่าถือว่ารูปร่างมันก็จะเริ่มมองเห็นภาพขึ้นมาเรื่อยๆผมว่า พอได้จบงานนี้ก็น่าจะ มีความเข้าใจแต่มันก็จะยากอย่างหนึ่งคืออ่าอันนี้เป็นแบบเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง แต่พอจะไปงานหน้ามันจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งครับผม เราต้องศึกษางานอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนั่นแหละคนขับจะได้เก่ง เพราะว่า จะได้พัฒนาฝีมือ ไปไกลกว่านี้ครับ เผื่อเรามีโครงการมีงาน กับขุดโคกหนองนาอ่าเนาะ ทำได้ทุกอย่างจะได้ลูกน้องมีงานทำ เนาะ อ่า คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์ไอคาเวนเตอร์อ่าช่วงนี้เป็นสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับเราจะทำงานอยู่ประมาณหลายเดือนครับโคกหนองนาก็คือไม่ได้รับงานอื่นนอกจากโคกหนองนาอย่างเดียวของหน่วยงานรัฐครับผมของพัฒนาชุมชน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ